สวัสดีครับ FC ที่รักทุกท่านนะครับ มาในคลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะมาชมความคืบหน้า การก่อสร้างโครงการรถไฟทางคู่และรถไฟความเร็วสูงนะครับ ซึ่งในภาพเพื่อนๆจะเห็นทั้ง2โครงการนะครับ เสาคอนกรีตสูงๆที่เรียงรายอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ อันนี้เป็นโครงการรถไฟความเร็วสูง กรุงเทพโคราชนะครับ ส่วนรถไฟทางคู่ก็ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในภาพเลยนะครับ จากเดิมที่มีอยู่แล้ว1ทางนะครับ ก็วางเพิ่มอีก1ทาง แล้วก็มีการปรับโค้งนิดหน่อยนะครับ บริเวณนี้คือบริเวณสถานีรถไฟซับม่วง ซึ่งอยู่ในเขตอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ และในภาพนะครับเราจะเห็นว่ามีการวางรางใหม่ทั้งหมดนะครับ ภายในย่านสถานีซับม่วง รวมถึงชานชาลาเนี่ยก็ปรับเป็นชานชาลาสูงนะครับ เพื่อรองรับการเดินทางในอนาคตนะฮะ โดยทางประธานเนี่ยนะครับจะไม่มีชานชาลาสำหรับรถไฟที่วิ่งผ่าน ส่วนขบวนรถที่จะต้องหยุดรับส่งผู้โดยสารเนี่ยก็จะต้องเข้าไปรับส่งผู้โดยสารในทางหลีกด้านซ้ายและขวานะครับ สถานีรถไฟซับม่วงนะครับ ก็เป็นอีกสถานีหนึ่งในโครงการเส้นทางรถไฟทางคู่จากมาบกระเบาถึงชุมทางถนนจิระ โดยแนวเส้นทางรถไฟทางคู่และแนวเส้นทางรถไฟความเร็วสูงเนี่ยก็จะอยู่ในแนวเส้นทางรถไฟหรือว่าเขตรถไฟเดิมนะครับ ยกเว้นบางช่วงนะฮะที่มีการปรับแนวโครงการรถไฟความเร็วสูง โดยเฉพาะในช่วงทางโค้งเนี่ยนะฮะ รถไฟความเร็วสูงที่ สายกรุงเทพโคราชเนี่ยเราจะใช้ความเร็วประมาณ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ดังนั้นในทางโค้งบางจุดที่แนวเส้นทางรถไฟเดิมเนี่ยไม่ได้เวนคืนไว้เพียงพอ ก็อาจจะต้องมีการเวนคืนเพิ่มเติมนะฮะเพื่อขยายโค้งของแนวเส้นทางรถไฟความเร็วสูง เพื่อให้สอดรับกับความเร็ว ที่ใช้ในการเดินทางนะครับ ความคืบหน้าในการก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูงปัจจุบันนะครับ ก็หลายจุดมีการก่อสร้างตอม่อบางจุดนะครับ ก็ได้มีการประกอบโครงสร้างสะพานเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับจุดนี้นะครับเพื่อนๆก็จะสังเกตว่าด้านหน้าเนี่ยนะครับมีโครงสร้างในการ ยกโครงสร้างของสะพานขึ้นมาประกอบนะครับ แล้วก็ถัดจากนี้นะฮะก็จะเป็น ช่วงของสะพานรถไฟความเร็วสูงที่มีการ ประกอบโครงสร้างของสะพานเสร็จแล้วนะฮะ และสำหรับคลิปหน้านะครับผมจะพามาชมนะครับเส้นทางรถไฟความเร็วสูงที่วิ่งลงไปยังเขื่อนลำตะคองนะครับ ต่อเนื่องจากคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวรอรับชมในคลิปหน้าสวัสดีครับ